สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio วันนี้เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะสำหรับในวันนี้เป็นสินค้าของทาง Signo Esport นะครับตัวคีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับที่เป็น gaming ตัวแรกของทาง Signo Esport เลยนะมีชื่อรุ่นว่า NUZZON นะครับผมเป็นตัว KB เจ็ดห้าหนึ่ง และตัวนี้นะครับเป็นตัวคีย์บอร์ดแบบไร้สายนะครับสามารถใช้ได้ทั้งหมดสามระบบด้วยกันนะ มีทั้ง wireless นะครับบลูทูธแล้วก็แบบสาย ตัวนี้นะครับเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี นะ สิบหกจุดแปด ล้านสีหรือว่า Full อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ทุกปุ่มเลย ตัว KB เจ็ดห้าหนึ่ง นะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ macro นะ มีโปรแกรม macro แถมนะครับสำหรับตัวที่ผมได้รับมารีวิวตัวนี้นะครับ เป็นตัว Blue Switch นะ เป็น Optical Switch นะครับ อ่ะ มาดูกันที่ข้างล่างกันบ้างนะครับ ของตัวกล่อง มีไฟทั้งหมด ยี่สิบสอง โหมดนะครับ การันตีการกดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านครั้ง Wireless Range นะครับ อยู่ที่ สิบ เมตร สำหรับข้างหลังกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นรูปของตัวคีย์บอร์ดนะ แล้วก็บอกตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ว่าแต่ละปุ่มใช้ทำอะไรนะ อ่ะ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นสเปค ตัวนี้นะครับ เป็น Optical Switch นะครับ การันตีการกดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะ ก็เป็นสเปคที่เราเคยพูดไปนะครับ Wireless Range อยู่ที่ สิบ เมตร ไฟเป็น Full อาร์ จี บี นะครับ ยี่สิบสอง โหมด มี multi key อยู่ทั้งหมด สิบสี่ คีย์ Anti Ghosting นะครับ เป็น Full Key สามารถกดได้พร้อมกันทุกปุ่มเลยนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะ สาม โหมดด้วยกันนะครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เวลาในการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดไฟอ่ะ สามารถ standby แล้วก็ใช้งานได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟนะครับ สามารถทำงานได้ทั้งหมด สิบ ชั่วโมงด้วยกัน เวลาในการชาร์จนะครับ สี่ ชั่วโมงแบตเต็ม สำหรับตัว interface นะครับ มี สอง อย่างจะเป็นตัว ยู เอส บี Receiver กับตัว ยู เอส บี Type C นะ สายเป็นสายยางนะครับ ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร ก็เป็นความกว้างความยาวความสูง แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ กรัม สำหรับข้างล่างก็จะมีรูปของตัวโปรแกรม macro นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท signal dot com slash support นะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล่อง โอเคผมงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่ม unbox แล้วก็มารีวิวตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ไฟสวยมากๆเลย โอเค ไปกันเลย แกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวคีย์บอร์ด มีตัวใบคู่มือนะครับ ก็สามารถมาอ่านกันได้ สติ๊กเกอร์ ใบรับประกันของทาง Signo Esport ตรงส่วนนี้นะครับ เป็นที่ดึง keycap แล้วก็ที่ดึงสวิตช์นะ แถมมาให้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ เป็นตัวสายไฟ เป็นสายยางยาว หนึ่งจุดแปด เมตร ซึ่งตัวสายนะครับ ก็จะมีตัวนี้แถมมาด้วย นี่ เป็นตัว receiver นะ แล้วก็ตัวขยายสัญญาณนะครับ ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับการขยายสัญญาณนะโดยที่เราสามารถใช้ได้โดยการเอาตัวนี้นะครับไปเสียบกับตัวสาย Type C แล้วก็เอาตัวสาย Type C ไปต่อคอมนะ จากปกติที่เราจะใช้ตัวนี้ต่อเฉยๆใช่ไหมครับ เราก็ต่อแบบเป็นเซตเลย เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้การรับสัญญาณดียิ่งขึ้นนะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้เป็นตัวขยายสัญญาณนะครับ ตัวนี้สามารถใช้เป็นตัวฮับได้ด้วยนะ ก็คือด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็น Type C อย่างนี้ ก็สามารถมาต่ออะไรก็ได้นะ อย่างเช่นหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนอยากต่อ คีย์บอร์ดนี่แบบสีสันสวยงามเลยนะครับ ตัวที่ผมได้รับมานะครับ เป็น blue switch นะ นี่จะแกะให้ดูนะครับ Optical Switch นี่ตัวไฟก็จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ รันสวยๆเลย การเปลี่ยนโหมดนะครับ เราก็กด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่มนี้นะ เราสามารถมาปรับแสงไฟได้นะ นี่หรี่ไฟเพิ่มไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับความเร็วของแต่ละโหมด ถ้าเกิดเราต้องการปิดไฟนะครับ เราก็กด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่ม N ปุ่มนี้เลยนะ นี่นะครับ ปิดเปิดได้ตัวไฟ เปลี่ยนสีนะครับ เอฟ เอ็น ตามด้วยปุ่ม Delete นะครับ นี่เปลี่ยนเป็นสีแดงสีเขียวนะครับ ก็สามารถมาเลือกกันได้ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบ อาร์ จี บี <laughs> รันสวยๆอย่างนี้เลย นี่เป็นข้างหน้าของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะมีไฟลอดนะ นี่ตรงที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับ จะมีลักษณะแบบโปร่งแสงหน่อย สำหรับตัว เค บี เจ็ดห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าสีขาวอ่ะสวยมากๆเลย แต่ที่ผมได้รับมารีวิวเป็นสีดำนะ แต่สีขาวนี่สวยจริงนะครับ สำหรับข้างล่างของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีตัวของ Serial Number นะครับ มีชื่อรุ่นของตัว NUZZON นะ เป็นตัว Wireless Mechanical Keyboard ประกันนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ นี่ ถ้าเกิดเราต้องการใช้งานตัวของ Bluetooth แล้วก็ Wireless นะครับ อย่าลืมมากดตรงนี้ให้เป็น On ด้วยนะครับ ไม่งั้นตัวคีย์บอร์ดจะไม่มีไฟนะ นี่สมมติผมปิดไปนะครับ เนี่ย เอ๊ะ ทำไมคีย์บอร์ดเราไฟไม่ติดนะ ต้องมาเปิดก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้ นี่ การเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยนะครับ เรากดปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ แล้วตามด้วยปุ่มตรงนี้ จะมีปุ่ม Q W E R T นะครับ ทั้งหมด ห้า ปุ่มนี้จะเป็นฟังก์ชันในการเรียกของการ Connect นะ สำหรับปุ่มแรกนะครับ จะเป็นปุ่ม เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่ม Q ตัวนี้นะครับ จะเป็นการใช้งานแบบ Wireless หลังจากนั้นเอาตัว Receiver นะครับ มาเสียบกับตัวคอมได้เลย แบบนี้นะครับ ก็คือเจอแล้ว เสร็จเรียบร้อย ไฟก็จะติดตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนนะครับ ต้องการแบบขยายสัญญาณนะ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะครับ ก็เอาตัว Receiver ออกมานะครับ นี้ แล้วก็มาเสียบกับตัวขยายสัญญาณตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาทั้งสายเลยไปเสียบกับคอมนะ ข้อดีของการที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดของเราจะมี range ที่ไกลมากขึ้นนะ รับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการแบบสะดวกสะดวกนะ พกพาง่ายๆก็แค่นี้ก็ได้นะครับ แค่ตัวนี้ตัวเดียว เสียบเข้าไป นี่นะครับ เชื่อมต่อเสร็จสับ อันต่อไปนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะ จะมีบลูทูธหนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้อันไหนนะครับ กดอันไหนก็ได้ อย่างเช่นผมกดอันนี้นะครับ เอฟ เอ็น แล้วตามด้วย W อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานแบบบลูทูธหนึ่งนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องมากด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่ม P นะ กดค้างไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่าตัว P จะกระพริบอย่างนี้นะ จะเป็นการ pairing นะครับ หรือว่าการแบบรอนะ ให้เรารับสัญญาณนะครับ โอเค ผมเอาโทรศัพท์มาเรียบร้อยนะครับ เรามาเปิดบลูทูธกันนะครับ นี่เจอแล้วอุปกรณ์เป็นตัว SIGNO KB เจ็ดห้าหนึ่ง กดเข้าไป จับคู่นะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆเลย จับคู่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ เราสามารถใช้งานคีย์บอร์ดได้เลย เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะครับ ในโน้ตอันนี้ นี่ สำหรับการเปลี่ยนภาษานะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ระหว่าง Android กับ iOS นะ แต่สำหรับ iOS นะครับ เรากดตรงปุ่มนี้นะ ที่เป็นลูกศรชี้ลงอันนี้นะครับ กดไปหนึ่งที เห็นไหมครับ จะมีให้เราเลือกภาษา เนี่ยเราสามารถมาแบบเลือกได้เลย ว่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์เนี่ยในภาษาไทยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานตัวคีย์บอร์ดกับตัวโทรศัพท์นะครับ ประมาณนี้ และอย่างสุดท้ายนะครับ เป็นการต่อแบบสายนะ แล้วก็ตัวสาย Type C ของเราออกมาได้เลยนะครับ จะมีช่องให้เสียบเชื่อมต่ออยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไป เอาสายต่อนะครับ หลังจากเอาสายต่อเสร็จนะครับ เราก็กด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยโหมดของตัวสายนะ เป็นตัว T นะครับ นี่แค่นี้เอง ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อ โอเคผมมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว เค บี เจ็ดห้าหนึ่ง NUZZON นั่นเองนะครับผมตัวคีย์บอร์ดตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ครบครันนะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด สาม ระบบด้วยกันนะครับมีทั้งการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ wireless แล้วก็แบบสายนะตัวคีย์บอร์ดก็แบบสวยๆเลยนะครับขนาดแบบ ที เค แอล นะครับตัด numpad ออกไปสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะสำหรับตัวคีย์บอร์ดแบบไร้สายแล้วก็ฟังก์ชันครบครันขนาดนี้นะครับผมโอเคผมก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับและตอนนี้เสียงของผมก็เริ่มหายไปแล้วด้วยนะ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า